สวัสดีครับมาพอกับผมนิกรทั้งสองน้องในไทยอีกแล้วเนาะครับเนาะวันนี้พาพี่พน้องมาเฮ็ดพะโล้ขาหมูครับ นี่นี่เครื่องมันที่ตำนี่เลย ที่ตำเครื่องเดี๋ยวเอาไอ้ไข่ไปต้มก่อนน้ำเดือดแล้ว เอานี่หมูมื้อนี้เบิ้งเบิ้งนี่หมูขาหมูก็สามสั้นเนาะครับเนาะต้มร่วมกันเลยใส่ร่วมกัน ต้มไข่ก่อนต้มไข่ก่อนน้ำกำลังเดือด เอา น้ำเดือดแล้วก็ให้เอาลงข้นทีละนิดทีละหน่อยอย่าให้มันแตกเนาะอย่าให้มันแตก ข้นบ่ให้มันแตก ใส่สักหาหน่วยมีสามคนใส่หาหน่วย เพื่อไว้อะไร <laughs> แตกแล้ว ขนาดข้นเลยนี่ ขนาดข้นยังแตกเลย หากผักซี่กระเทียมพริกไทยตำร่วมกันไป สอบไผ่สอบมันเนาะครับเนาะ สูตรของผมแบบนี้ก็ผมก็เฮ็ดแบบนี้แหละเฮ็ดกินแบบนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละกระตำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปผัดใส่ขาหมู ผัดร่วมกับขาหมูมันหอม ให้มันหอมให้เครื่องมันออกสักหน่อยแล้วถึงจะลงหม้อ ตักก็ร่วมกันอยู่นี่ ก็คลุกกับตัวนี้ไปผัด เอา เรียบร้อย เอาเดี๋ยวใส่เครื่องก่อนเด้อ ใส่ ซีอิ๊วขาวหน่อยอุ้ย
<laughs> บ่เป็นหยัง
บกเข้มหรือมั้งบกเข้มหรอก เอา ไอ้ ซีอิ๊วดำหน่อย ซีอิ๊วดำเดี๋ยวพวกเครื่องมือนี้แล้วก็ต้องไปใส่ในหม้ออีกข้างหน่อยนะครับเด้อ น้ำมันหอยหน่อย น้ำตาลทราย นี่อันนี้ปรุงผัดซื่อๆเดี๋ยวไปปรุงใส่หม้ออีกที่หนึ่ง รสดีน้อยนะ ดีผงนัว ผงผัดให้มันเข้าเครื่อง มีรสผัดมีรสหอมแล้ว มีรสหอมแล้ว ใส่อีก
ใส่อีกนิดนึงให้มีสีสัน
อยู่ดำ เดี๋ยวไปใส่ในหม้ออีกหน่อย แล้วต้องใส่มันเข้มนี่สวย นี่เดี๋ยวนี้ เอาเดี๋ยวจะไปผัดเด้อครับเด้อ คลุกเรียบร้อยไปผัดเอา
ที่กับบอกเลย
เอามาผัดกันเลยครับเอา
เท
ผัดกันเลยเนาะเอาระวังเด้อ
อ่ะ
อ่าผัดให้มันหอม พอพอพอประมาณแล้วก็สิลงหม้อแล้วครับเนาะ
สูตรใครสูตรมันนะคะนี่สูตรที่บ้านก็
สูตรนี้สูตรโบราณโบราณเขาผัดก่อน
<laughs> กินแบบง่ายๆกับทำง่ายๆเนาะค่ะ ผัดพอมันหอมนะจ๊ะ ผัดให้เครื่องแกงมันหอม
เอาเดี๋ยวไปเทลงหม้อกันเนาะ เรียบร้อยแล้วเทลงหม้อครับ ระวังนะกระเด็น เอา โอเคเลยน้ำนัว อ่าครับนี่เห็นบ่สีสันน่ากินบ่ครับนี่เริ่มน่ากินแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอา ไข่ใส่เนาะครับเนาะนี่นี่ไข่ไข่เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวสิเอาไข่ใส่เดี๋ยวก็ถึงมาพอกันที่หลังเนาะครับเนาะ มาครับมาเบิ่งหน้าตาพะโล้ขาหมูผมดูแซ่บ นุ่ม สุกเรียบร้อยแล้ว อ้าวเบิ่งที่คนนี่เบิ่งเด้อครับเด้อโอ้ย สวยน่ากินนี่ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามสองน้องนะจ๊ะนะครับเด้อสวัสดีครับ